สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เราเรื่องพวกความสนุกและความบันเทิงอาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ หรือว่าตรงก็ได้นะคะลองรับฟังรับส่งแบบเอามวลก่อนนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาเบิ่งฝากกดติดตามเคาะกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านในเด้อนะคะ ผู้ใดอยากให้มีดวงตรงเป็นโชคชะตาของคุณเลย ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะเท่านั้นนะคะ อย่าอินไลน์นะ โปรของเรามีแต่โปรเริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทจ้า เริ่มต้นนะ ผู้ใดสนใจ โปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสินค้าแถมดูดวงแบบจัดหนักจัดเต็มกะทักมาเด้อค่ะเฮามีน้ำหอมกลิ่นติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกำไลพญานาคนะคะ แล้วก็หินพระธาตุแท้นะคะ ผู้ใดสนใจทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะนะคะ มื้อนี้เวลานี้เด้อค่ะเด้อเฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ วิบากกรรมเล่นเกมกับคู่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ถ้าคู่คู่ของคุณปกติดีก็คือสิบ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันก่อนเนาะมาดู energy ของคุณก่อนค่อยไปเบิ่งนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะบ่ว่านะคะ คุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายเด้อค่ะเด้อเบิ่งกรณีของคุณก่อน ตัวตนของคุณก่อนนะคะบ่รู้ว่าสิเป็นจังใดแม่หมอก็บ่รู้คือกันนะจ๊ะขอดูไพ่ใบแรกหน่อยนะจ๊ะเป็นเช่นไรโอ้โหนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมา Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณน่าจะอ้อนวอนขอคู่ ขอคนรักที่ดี ขอคู่ที่สุขสมหวัง ขอคู่ที่เติมเต็ม ขอคู่ที่มีความสุขแล้วลงโตนะจ๊ะ ถ้าใครเคยไปขอพรครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้สิ่งที่มองว่าเห็นนะคะ คุณจะได้มาเจอคลิปนี้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะจ๊ะ คุณเป็นคนหนึ่งในนั้นไม่เอ่ย เคยไปบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งต่างๆบ่ว่าสิเป็นเงินบ่ว่าสิเป็นหลักทรัพย์บ่ว่าสิเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงานนะคะ สายมูจัดไปค่ะนะ คุณจะได้ซิทธิ์นั่นแน่นอนนะจ๊ะคุณคุณเป็นหนึ่งในนั้นว่าสั่นนะจ๊ะ จัดไปค่ะนะคะ มาขอไปต่อจะเป็นยังไงอีก ขอไปต่อเป็นเช่นไรนะคะ คุณน่าจะทำงานด้านได้ทุกสายสายสายงานนะคะ เพราะว่า Seven of Cups มีช่องทางทุกช่องทางเลยนะ คุณสามารถเฮ็ดงานในทุกช่องทางเลยธาตุน้ำโดยเฉพาะเรื่องอ่าสายการกิน ด้านสวยด้านงามได้หมดนะคะ มีช่องทางมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกเอาโลดนะคะ มาไพ่ใบที่สอง Strength ราศีสิงห์นะคะไพ่บ่งบอกคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่งนะ รักใครรักจริง แต่พูดคำว่ารักอ่อนหวานบ่ค่อยเป็นนะคะ แต่ทำงานเก่งสู้ตายเลยว่าสันนะคะทำงานได้ทุกแขนงงานน่ะ เก่งนะ เป็นคนคือผู้ชายอ่ะใจใจฮึกเหิมใจเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าขององค์กรก็ได้นะคะ หรือนะคะ คุณมี energy เป็นผู้นำแน่นอนนะพูดจาหวานบ่ค่อยเป็นนะคะ อ่อนอ่อนนุ่ม พี่คะพี่ขาหรือนะอ่อนบ่เป็นปันใดนะจ๊ะประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งอ่ะ ราศีสิงห์ต้องบอกว่าเป็นผู้นำเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นเจ้าของธุรกิจได้ หรือเป็นผู้นำองค์กรต่างๆ สายงานใดเอาอยู่เหมือนนะคะเก่งนะ แต่เป็นคนที่อยากได้ความรักที่ดีเนาะนะหายากอะเพราะว่าคุณเก่งอะคุณหาคนที่คู่ศีลเสมอกัน แล้วคุณเป็นคนที่มีสเปคสูงอะค่ะนะ ราศีสิงห์ แกร่งเรื่องงานแต่เรื่องความรักข้างในอ่อนๆว่าสั้นนะจ๊ะปะไปต่อค่ะไปยังได้อีกนะคะ โอ้โหสี่ดาบ Four of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ตัวคุณเองเป็นบุคคลที่ สี่ดาบภาวะหยุดนิ่ง หยุดการติดต่อ หยุดการพูดกันคุยกันก็เป็นไปได้นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคุณน่าจะอยู่ในช่วงนิ่ง นิ่งเพราะอาจจะมีประเด็นนิ่งเพราะอาจจะมีปัญหากันนิ่งเพราะอาจเหตุผลใดๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะน่าจะเกี่ยวกับประเด็นแน่นอนนะคะเพราะไพ่ขึ้นเจ็ด ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงการที่ถ้าเราไม่มีตัวเลือกแต่แต่เจ็ดถ้วยสำรับนี้เราอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักลงตัวหรือทุกอย่างลงตัวนะไม่เหมือนกับเจ็ดถ้วยสำรับอื่นที่บ่งบอกถึงเรามีช่องทางเลือกแต่เนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าเราเลือกแล้วว่าสั้นนะคะในบรรดาคนมากมายมีเสน่ห์หลายเลือกแล้วแต่พอเลือกแล้วมันมันมันดูเหมือนว่าราบรื่นประมาณนั้นนะให้บลิงกันเห็นปะนะ Four of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะถ้าหากคุณตัดสินใจเลือกเขาแล้วนะมันบ่ราบรื่นนะคะประมาณนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าไม่ราบรื่นธาตุลมมิถุนตุลกุมทำงานแร่เหล็กได้จ้านะคะเหตุงานนะชายทะเลอันว่าเป็นชายทะเลอันทะเลทราย <laughs> ชายทะเลทะเลทรายเห็นว่ามีอูฐพร้อมนะคะไปเหตุงานอยู่ทะเลทรายได้เลยค่ะนะจ๊ะมาจัดไปนะเป็นอาร์ตดินไปโลดค่ะ <laughs> มาต่ออีกโอ้โหนะคะแต่ ตัวคุณเองเป็นบุคคลที่ Empress อ่ะคุณอาจจะตอนนี้อาจสิพัฒนาเจ้าของให้เป็นบุคคลที่สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะแรงเกินต้านนะผู้ใดก็อยากได้ถ้าคนคนนั้นที่เขาไม่ให้ให้ค่าคุณคนคนนั้นที่เขาไม่สนใจแต่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจแต่ก็อาจจะสนใจอาจจะมีประเด็นนู่นนี่นั่นกันมากมายก็เป็นไปได้หรือด้วยตัวตนก็ได้แต่ไพ่ของคุณขึ้น Empress น่ะคุณเป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากได้ถ้าไม่ใช่เขามีคนต่อคิวเยอะแยะมากมายเลยจ้าประมาณนั้นนะคะตัวคุณเองเป็นบุคคลที่เลือกได้สวยหล่อเลือกได้ Empress คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่มีพร้อมมีดูมี energy ความเป็นแม่มี energy ใครอยู่ด้วยด้วยมีมักสิมีความสุขมักสิมี energy บวกนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดวงดีถ้าดวงไม่ดีนะคะเป็นไปบ่ได้ค่ะ Empress เนี่ยได้สุดยอดความดวงดีเสน่ห์ก็มาแรง perfect อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณแรงขนาดนี้ ยังยังมีมีวิบากกรรมตามท่านอยู่บ่แต่ว่าบ่เกี่ยวดอกค่ะต่อให้คุณอยู่เบอร์ใดนะวิบากกรรมก็คือวิบากกรรมนะจ๊ะมาเบิงต่อนะคะขอเบิง energy ของคุณขนาดคุณเป็น Empress นะคะเบอร์เก่งเบอร์แรงนะคะขนาดนี้ยังยังมีวิบากกรรมอีกบ่มาขอเบิงอีกใบอีกหนึ่งใบของคุณเด้อเป็นยังไง Oh my god คุณเป็นคนที่ดวงแข็ง ไพ่บ่งบอกถึงนะ เดี๋ยวสิอธิบายให้เบิง The World คนเกิดวันเสาร์ได้ คุณเป็นคนที่เก่งมากหาตัวจับยาก ตัวพ่อตัวแม่ตัวมัม เป็นคนที่ผ่านโลกมาหลาย ใครหลอกคุณบ่ได้เอาเว้นแต่คุณที่จงใจให้หลอกนะ คุณเป็นคนรักคนยากอะ่ะ แต่ถ้าได้รักแล้วถวายหัวให้เลยค่ะนะให้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ ให้คักให้แน่ให้ซะจนบ่มีแนวสิให้อะค่ะนะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงรักจังรักจนแทบจะถวายหัวนะคะนะ เป็นคนเกิดวันเสาร์ได้นะคะ เป็นคนที่ใช้ภาษาเก่ง เป็นคนที่พูดได้หลายภาษาหรือเป็นคนที่เคยนะทำงานต่างประเทศนะคะ หรือเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไปตรงนั้นตรงนี้ไป job นู่น job นี่ก็เป็นไปได้นะ โดยเฉพาะเด่นเรื่องงานต่างชาตินะคะดีนะ หรือทำสื่อออนไลน์เลยก็ได้ค่ะนะ เพราะ The World เนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้นะคะ และก็เป็นคนที่ผ่านโลกเจนโลกมาหลายนะคะ รู้ทันคนรู้เหลี่ยมคนนะคะ คุณเบอร์แห้งขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดนี้ perfect ขนาดนี้เก่งขนาดนี้ มีทั้งความหวานความแซ่บความ strong นะคะ ยังมียังมีคนปฏิเสธคุณอีกอยู่บ่นะจ๊ะว่าสันว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายกลับเอาเด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าคุณเป็นท่านชายเด้อค่ะเด้อคุณก็จะเป็นบุคคลที่เก่ง ฉลาด รอบรู้ มีเสน่ห์ มีนะเมตตาทำมาค้าขึ้นเฮ็ดธุรกิจอิหยังกะโชคดีนะคะ เพราะ The World เป็นคนที่ดวงดีนะ เป็นคนที่ใครๆก็ น่าอิจฉา คุณเป็นคนที่คงความรู้อะผ่านโลกมาหลายเจนโลก เจนโลกนะคะ มา ขอต่อขอ energy ของเขานะ คนที่เป็นคู่วิบากกรรมของคุณนั่นแหละ เป็นจังไดมาเบิ่งกันเด้อนะคะ มาขอดู energy ของเขาแน่ไพ่ใบแรก อือหือ Queen of Swords เป็นคนที่ชัดเจน รักคนยาก แต่ถ้าได้รักก็รัก รักจริงรักจังนะคะ Queen of Swords เป็นคนที่พูดจา ขวานผ่าซากหรือตรงไปตรงมา ถ้าได้รักแล้วก็รักเลยเส้นเดียวกัน energy คือกันเลยนะ ความ strong ความเป็นผู้นำความเป็นผู้บริหาร ความเป็นเจ้าของธุรกิจ ความเป็น เหตุงานเกี่ยวกับข้าราชการได้ ผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมีได้นะคะไพ่ใบแรกของเขาขึ้น เป็นผู้นำเลยว่าสันว่าสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย ถ้าเป็นท่านชายก็จะมีอำนาจวาสนานะคะ รักใครรักจริงรักจัง มีเสน่ห์มีนะเมตตานะคะ รักจริงรักจังว่าสันโอ้ยรักคักรักแน่เถอะมาสันนะมาขอต่อ Queen of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม เหตุงานเกี่ยวกับทุกแขนงวิชาที่เป็นที่เป็นผู้นำคนแล้วก็ ข้าราชการได้จ้านะคะ มีตำแหน่งอ่ะเป็นคนที่มีตำแหน่งเป็นผู้นำแน่นอนนะจ๊ะแต่ถ้าผู้ใดบอกว่าบ่ได้เป็นผู้นำเป็นคนที่ตรงตรงพูดจาขวานผ่าซากเอาใจคนรักบ่ค่อยเป็นนะจ๊ะประมาณนั้นนะขอต่ออีก อุ๊ย เป็นคนหาเงินเก่งอะ Queen of Pentacles นะคะ หาเงินเก่ง อืม ชัดเจน หาเงินเก่ง ตัวหาตัวจับยากด้วยเส้นเดียวกัน เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งอะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด อาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสเวลาให้กับคุณก็เป็นไปได้บ่รู้นะคะ หรืออาจจะมีอีกคนหนึ่งแอบซ่อนไว้หรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะไพ่ขึ้น อ่า น่าจะเกี่ยวกับมีบุคคลอื่นซ่อนไว้บ่ซั้นคุณจะไม่ไปอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดคุณเบอร์เก่งขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดนี้ดูดีขนาดนี้โปรไฟล์ขนาดนี้ยังโดน โดนเทหรือโดนทิ้งหรือโดนเงียบใส่ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าในกรณีเขามีบุคคลอื่นซ่อนอยู่นะคะ มีแม่บ้านอยู่พ่อบ้านอยู่นะจ๊ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันนะคะไผซ่อนไผบ่รู้นะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นโสดต่อโสดนะคะ เขาหาเงินเก่ง อาจจะบ่ได้มีโฟกัสเรื่องความรัก แต่คุณโฟกัสเรื่องความรักด้วยการเงินด้วย เพราะคุณพร้อมแล้วเนาะฐานะก็ดีการงานก็ดีการเงินก็ดีก็เลย มีความรู้สึกว่านะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะจ๊ะนะคะ มาขอไปต่อจ้ะเป็นยังไงอีกนะคะ Queen of Pentacles หาเงินเก่งโอ้จับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีช่องทาง หาเงินหลายช่องทางว่าสั้นอุ้ยคักเนาะมาขอต่ออีกเป็นยังไงอีก Oh my god เขาน่าจะมีคนที่แอบอยู่บ้านแล้วหนึ่งคน หรือมีเมียอยู่ที่บ้านหรือมีตัวจริงนะคะ ก็เป็นไปได้นะ มีตัวจริงอยู่แล้วอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นไปได้ และก็แอบมาเที่ยวคนเดียวหรือแอบแอบไปคนอยู่บ้านหูก็เป็นไปได้นะคะ คุณก็เลยโปรไฟล์ดีขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดนี้ หรือเป็นบุคคลที่ตามเกมเขาบ่ทันก็เป็นไปได้นะคะ รักไปแล้วกับบ่หูเสียจังใดก็ได้ย่อมให้เขาหลอกก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ที่คุณนิ่งคุณเงียบใส่อาจจะเป็นเพราะเขามีเมียหรือมีคุณรู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ มาขอไปต่อนะพอไพ่ขึ้น Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles นะ แต่สำหรับนี้ Queen กับ Prince เขาจะผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ เป็นคู่กันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่บ่งบอกเขาน่าจะมีคู่อีกหนึ่งคู่นะคะ หรือถ้าคุณเป็นตัวจริง แล้วก็แอบไปมีอีกหนึ่งคนที่หาเงินเก่ง และอยู่ใกล้ชิดกันก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้เมื่อจ้านะคะ มาเบิ่งอีกนะ เขาเป็นยังไงอีก อืเห็นไหม อย่างไรก็วนกลับมา น่าจะไปกับคนนั้นไม่รอดนะคะ ก็เลยวนกลับมาหาคุณไปไปกลับกลับนะคะสองคนนะคะ หรือนะคะไปกับคนนั้นไม่รอดก็กลับมาหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ Two of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร การกลับมาครั้งนี้นะคะ จะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามีเมียคุณก็คือสิบ่เอานะจ๊ะหรือถ้ามีสามีอยู่หรือมีภรรยาอยู่แล้ว คุณก็บ่เอานะจ๊ะหรือมีใครอยู่บ้านแล้วคุณก็บ่เอานะคะ ต่อให้กลับมาประมาณนั้นคุณโปรไฟล์ดีขนาดนี้ อยากเป็นรองของเขาบ่จ้าว่าสั้นมาเบิ่งต่อค่ะ ขอจังได้อีก Oh my god นะคะเขาเห็นคุณเลอค่ามากตอนนี้ คู่ควรอยากได้เป็นตัวจริง แต่เป็นไปได้ไหมฉันอยากได้ทั้งสอง <laughs> เป็นไปได้ไหมจ๊ะฉันอยากได้ทั้งสองไว้ในชีวิตว่าสั่นนะเพราะฉะนั้นแล้วตกอยู่ในกฎของผู้ใดเนาะกฎแห่งกรรมบอกว่าเขาอยากได้ทั้งคู่นะจ๊ะวิบากกรรมบอกว่าคุณสองคนนะคะต้องเป็นไม้เบื่อไม้เบากันสองคนนะสิบ่มีผู้ใดนะคะฉันอยากได้ทั้งสองคนบารานไว้ประมาณนั้นนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรคนฉลาดคนหาหาเงินเก่งใส่หัวเป็นเว้ยคักเนาะบ่ธรรมดานะจ๊ะมาขอไปต่อค่ะขอมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนแน่ในเมื่อกรณีถ้ามีเมียนะคะอยากได้คุณทั้งสองคนคุณจะเอาไหมไม่รู้มาดูกันไพ่ใบนี้โอ้โหเห็นไหมไพ่บ่งบอกถึงการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วหวงแหนมากจนเกินไปอยากให้มีแค่คนคนเดียวอะถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคะถ้าบ่แม่นคุณก็เขานะคะเคยมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้เป็นหนึ่งก็ไม่เอาน่าจะเป็นฝั่งของคุณนะ Strength ถ้าไม่ได้เป็นหนึ่งคุณไม่เอานะฝั่ง Strength ไม่เป็นน้อยแน่นอนนะคะ Strength เป็นผู้หญิงที่หาเลี้ยงตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ถ้ามีแล้วเป็นหนึ่งไม่ได้ก็บ่เอาประมาณนั้นนะคะแต่เขาน่าจะเป็นประมาณนั้นนะจ๊ะคู่กรณีของคุณนะมาดูกันต่อเห็นไหมหาช่องทางออกมาเจอแปดดาบนะคะรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนรักที่มีครอบครัวเข้ามายุ่งหรืออาจจะฐานะหรืออาจจะต่างๆรอบด้านของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือเมียหรือภรรยาหรือใดๆนะคะดิ้นบ่ได้ค่ะจำใจจำใจต้องอยู่กับคนที่บ่ได้ฮักค่ะนะคะแต่คนที่รักกับบ่ได้อยู่น้ำประมาณนั้นนะจ๊ะโอ้ยคักเนาะปล่อยเขาค่ะปล่อยเขาอะไรที่ไม่ใช่มาในเวลาไม่ถูกต้องก็ถือว่าบ่แมนนะคะแค่นั้นเองอย่าคิดหลายค่ะคนเฮาต่อให้ฮักให้ตายปันใดก็ไปต่อบ่ได้ค่ะต้องจบอยู่ดีล่ะนะคะคนเฮาบ่มีผู้ใดอยากเป็นน้อยเขาตลอดหรอกค่ะภายบนโลกใบนี้ไม่มีใครอยากเป็นน้อยใครนะคะบ่มีผู้ใดอยากเป็นของเล่นผู้ใดหรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่าจะตื่นตัวได้ตอนไหนก็อีกเรื่องนึงว่าสั่นนะจ๊ะไพ่บอกแบบนั้นเนาะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคุณอาจจะเคยทำเขาไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือชาตินี้เขาเลยมาเอาคืนก็เป็นไปได้นะจ๊ะมาขอดูอีกนะคะ Prince of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมทำงานแร่เหล็กแร่อลูมิเนียมได้จ้ะอันนี้ค้าขายดีจ้านะคะ Two of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรพ่อค้าแม่ค้าซื้อมาขายไปได้จ้ะนะคะ King เหรียญ Queen เหรียญนะคะทำได้ทุกสายงานเลยจ้ะนะคะอาจจะว่ารัดตัดตอนแน่จังหน่อย <laughs> โอ้โหการกลับมาครั้งนี้นะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าเขากลับมาครั้งนี้เขาอาจจะจบกับคนเก่าแฟนเก่าคนที่มีประเด็นจบกันแล้วเลิกกันแล้วก็เลยมาเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะให้คุณก็เป็นไปได้นะจ๊ะ Temperance ราศีธนูนะ ไม่เกินนะคะ ถ้าคุณอาจารย์ให้ไม่เกินสองอาทิตย์หรือสองเดือนนะคะ อย่างเร็วสุดจะมีการทักกลับมา ขอเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสถานะให้เป็นแฟนก็เป็นไปได้นะคะ ผู้ใดนะคะที่อยู่ในช่วงที่รอการกลับมาให้สถานะที่ชัดเจนคุณจีได้ค่ะ เขาจะทิ้งอีกคนนึงนะคะ อาจสิเขาอาจจะทะเลาะกันโดนละละนะคะ แล้วก็มันเลิกกันบ่ขาดก็เลยแบบพอดีมาเจอเจ้า เจ้าก็เลยนิ่งร้อยเขาขาดกันก่อนว่าสั่นนะ คุณก็นิ่งไปเลยอะไรประมาณนั้น แล้วอยู่ดีๆ เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเขาสิกลับมานะคะ มันเป็นคู่วิบากกรรมอะค่ะ ต้องแยกกันก่อน แล้วถึงจะกลับมาชัดเจน ต้องมีปัญหา ต้องมีอุปสรรค ต้องมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแวง ต้องมีเรื่องให้แยกกันนะคะกะกลับมาครั้งนี้สิชัดเจน และจะเลือกคุณว่าสั้นนะโหยวิบากกรรมเนาะนะ มาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ โอ้ การกลับมาของเขาจะ renovate ก็คือจะมีการเปย์จะมีการดูแล จะมีการ take care และอาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาห่างกันน่ะ คุณเฮ็ดบุญหลายอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเสียให้เขาเห็นอกเห็นใจพร้อมดูแลพร้อมเปย์คุณก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะ โอ้ย คักนะคะ เป็นคู่บุญ oh my god เห็นไหม เขารักคุณอะถ้าเขาจบกับคนนั้นแล้วเขาสิมาเลือกคุณนะคะ The Lover สำหรับนี้มีเราสองคน มีคุณผู้เดียวนะคะ จะเลือกคุณ ถ้าจบกับคนนั้นแล้วก็จะเลือกคุณนะคะ ก็อาจจะหมดวิบากกรรมกับคนคนนั้นแล้วก็มาเลือกคุณก็เป็นไปได้นะจ๊ะ Lover ราศีนะคะ มิถุนนะจ๊ะ จัดไปค่ะเสน่ห์แรงร้อนแรงคุณเป็นคู่กัน ดึงดูดกันแห้งหลายว่าสั่นจะมีการมาชัดเจนเด้อขอแสดงความยินดีกว่าที่ได้ลงโต กว่าที่ได้ลงเอ่ยกันโดนเติบนะ <laughs> หลายปี แม่หมอให้อยู่ที่ประมาณนะ ช้าอ่าก็น่าจะประมาณเร็วสุดก็ ปีหนึ่งจนถึงสี่ปีไม่เกินนั้นนะจ๊ะ ที่ได้ห่างกันที่ได้แยกกัน ที่ไม่ได้contact กันนู่นนี่นั่นที่ไม่ได้เจอหน้ากันประมาณนั้น แต่การกลับมาครั้งนี้จะชัดเจนและแน่นอนว่าสั้นมาขออีกนะคะ ถ้าหากคุณมีความรู้สึกว่าความรักไม่เติมเต็มเคย ไม่ได้โดนโดนด้อยค่า โดนไม่ให้เติมเต็มนู่นนี่นะอาจจะเป็นเพราะเขายังไม่เลิกกันนู่นนี่นั่นก็เป็นไปได้นะ Five of Pentacles เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือทำงานบัญชีใดค่ะนะคะ Six of Pentacles ทำงานใดที่เป็นผู้เป็นคนที่จิตอาสาก็ได้ค่ะ ซอยเหลือคนนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนใจบุญด้วยนะคะ มาดูแนวโน้มจุดจบความสัมพันธ์ของคุณสองคนการกลับมาครั้งนี้นะคะ จบกับคนนั้นแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงไหมมาเบิ่งกัน แต่ความรักไม่เขารู้สึกว่าความรักมันจะกู้คืนได้ไหม เขาทนอยู่กับคนที่รักไม่เต็มใจรักนะคะอ่ะขอดูซิแล้ว ปัญหามีต้องแก้ ห้าดาบ ถ้าคุณมีประเด็นกันเรื่องนี้อ่ะขอดูหน่อย ถ้าคุณมีประเด็นเรื่องนี้ เรื่องอ่ะแยกกันไปเลิกกันไป มีประเด็นเลือกยังไม่จบกันดีแล้วรอสถานะอ่ะมาเบิ่งในอีกหนึ่งใบนะคะสิเป็นยังไงทำงานด้านแร่เหล็กนะคะอลูมิเนียมได้อันนี้อ่าสายการกินได้หมดนะเครื่องดื่มเครื่อง drink drink ได้หมดค่ะนะคะ มาขอเบิ่งอีกเนี่ยขอดูใบสุดท้ายโอ้โห my god นะคะ จะอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนที่ไล่ล่าคุณหลังจากนี้นะคะ เขาจะเป็นคนไล่ล่าไล่ล่าคุณหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณก็อยู่นิ่งๆ อยู่สวยๆของคุณไปนะคะ เขาจะไล่ล่าเขาจะให้ค่า เขาจะตามตื้อเขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อคุณนะ มาขอดูจุดจบนะคะ ในเมื่อเขาจะไล่ล่าคุณแล้ว เขาจะมาหาคุณหรืออะไรใด ๆนะคะ ขอดูสองใบแล้วกันนะ โอ้ my god นะคะ การกลับมาครั้งนี้จะชัดเจน การกลับมาครั้งนี้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ดีค่ะนะคะ ขอดูอีกนะคะ คนรักเก่าแฟนเก่าคนที่มีประเด็นคนรักของคุณนะคะ คนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติก็เป็นไปได้ คนที่ระยะเวลาบ่ตรงกัน หรือคนที่ต้องเดินทางบ่อยนะคะ รักต่างวัยก็เป็นไปได้ คนรักของคุณจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณแน่นอน confirm ค่ะ เขาจะตามตื้อถ้าหากเขาเคยทำให้คุณเจ็บใจเสียใจนู่นนี่นั่นต่อไปนี้ เขาจะเป็นฝ่าย take action เขาจะเป็นฝ่าย take care เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ ต่อจากนี้ไปคุณแค่นั่งนิ่ง ๆ อยู่สวยๆ ใส่ชีวิตเจ้าของให้หลั่นลาเพราะว่าคุณจะเป็นท่านชายหรือท่านหญิง ใส่ชีวิตให้สวยๆ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากได้กับ move on รับคนใหม่เข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะนะคะ แต่เขาจะไล่ล่าคุณจากที่คุณไม่ไล่ล่าเขาเด้อนะคะเขาจะชดเชยให้คุณค่ะ มาดูจุดจบกันเด้อ มาดูจุดจบกันนะคะ มาขอเบิ่งแหน่วิ healing family issue นะคะ healing family issue นะคะ มาให้คนในครอบครัวซอย romantic feeling นะจ๊ะ คุณจะได้กลับไป romantic feeling กันอีกหนึ่งใบอ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะ เขาจะอ้อนคุณนั่นแหละนะคะ calling your soulmate นะจ๊ะ คุณสองคนเนี่ยมันหนีกันบ่พ้นดอก calling your อ่า your soulmate นะคะทีนี้ไปไสใดเนาะนะคะ มาเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะสำหรับนี้นะคะ sexual ไพ่ sexual นะคะ แม่หมอบโรนะจ๊ะ ขอเบิ่งหนึ่งใบนะ แม่หมอขยันยานโปหลาย <laughs> มาขออีกหนึ่งใบนะคะ ขอเตรียมตัวปิดนะบ่หูโปบ่โปแม่หมอบรู้เพราะว่าสำหรับนี้มักโปเหลือเกินนะคะ โปเหลือเกินนะคะ วาสันนะคะอ่ะขอเบิ่งอีก อือหือเนี่ยถ้าเขาเคยให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ ทิ้งคุณไปเทคุณไปด้วยเหตุผลใดๆก็ไม่รู้นะคะ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ ตอนนี้จะไล่ล่าคุณส่วนคุณจะรับไม่รับนะคะ เห็นไหมเขาจะกลับมาไล่ล่าคุณใต้สำรับนะคะ ใต้สำรับเขาจะกลับมาไล่ล่าคุณเขาเห็นคุณเป็น Empress นะตอนนี้คุณอาจจะพัฒนาตัวเองเป็นบุคคลที่สวยดูดีดูแซ่บแต่ก่อนกับตอนนี้คนละเรื่องไหม <laughs> แรกๆที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ คุณอาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้เด้อเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้บ่ดูแลเจ้าของ แล้วคุณก็ไปพัฒนาตัวเองเป็นบุคคลที่เป็น Empress นะคะ ตอนนี้เป็นไงคะ Oh my god Oh my god Oh my god นะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยากได้ อยากวิ่งไล่ล่า อยากตาม อยากย่าน ย่านตะหลุดมือย่านแต่คนอื่นมาเอา ย่านตัวเองยังสารพัดย่านนะคะ ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณสิให้ค่าหรือว่าให้ค่าอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณเป็นคนเลือกไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นบุคคลที่เขาเขาอ่าแต่ก่อนเขาเลือกคุณมันบ่แต่ตอนนี้คุณเป็นผู้เลือกนะจ๊ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณได้สิทธินั้นนะจ๊ะ ใครมาเจอคลิปนี้ขอให้คุณนะคะน้อมรับ energy ดีๆ คุณเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะ คุณเป็นผู้เลือกจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่คุณได้สิทธินั้นจ้ะขอแสดงความยินดีด้วยนะ ตอนนี้คุณมี power มากเลยนะคะบ่ต้องรอให้ผู้ใดมาบอกว่าฉันสิเอาเธอบ่เอาเธอ ตอนนี้คุณเลือกเองได้นะคะ ฉันจะมีเธอหรือไม่มีเธออยู่ที่สันเลยว่าสันนะคะ เพราะฉะนั้นใครมาเจอคลิปนี้นะคะ กดน้อมรับ energy พลังบวกได้เลยจ้ะนะคะ ใครตรงทั้งหมดก็โชคดีไปนะคะ ถ้าบ่ตรงก็อยากทักมาเบิ่งดวงเป็นการส่วนโตนะคะถ้าเขาเริ่มต้นที่โปร ห้าสิบเก้า บาทนะคะ มีจนสองเก้าเก้าเต็มแม็กนะคะ ผู้ใดสนใจหรืออยากจะซื้อของแถมดูดวงก็ได้หมดนะคะ ผู้ใดอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมอีหยังทักมาถามแม่หมอได้เลยค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงก่อนอย่าอินหลายอาจสิบ่แม่นของคุณก็ได้ค่ะ แต่ถ้าตรงก็ถือว่าเฮามีบุญสัมพันธ์กันเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่ขอมาเบิงนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ในการกดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับแม่หมอนะ ทั้งคนใหม่และคนเก่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ในการคอมเมนต์นะ ก่อนจบก็ขอให้บุญรักษานะคะ เทวดาคุ้มครองทั้งใหม่และเก่าขาดบ่ได้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ความรักดีด้วยจ้า โชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ